เอาล่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่เกม Dragon Slayer Online นะเซิร์ฟไทยนะครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ไปรื้อใช้คำว่ารื้อก็ได้นะ <laughs> รื้อ item mall นะครับ แล้วก็ดำเนินในเรื่องต่อมานะครับ เป็นช่วงเลเวลห้าถึงสิบสี่อ่าก็จะได้แบบมีระบบนู่นนั่นนี่เปิดขึ้นมา เช่นระบบสัตว์เลี้ยงนะที่ช่วยเราออกมาโจมตีนะระบบ ตีบวกใช้ใช้คำว่าตีบวกไม่ได้คราฟของนะแต่ตีบวกเดี๋ยวน่าจะมีแหละแต่ยังไม่ได้ลองนะฮะ <laughs> โอเคตอนที่สามเราก็เริ่มกันเลยนะเริ่มจากเมื่อวานก็ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเนื้อหาจะมีอะไรนะครับ อันนี้อ่าเป็น dungeon นะเริ่มลุย dungeon แล้วนะครับก็จะมีเลเวลเยอะเหมือนกันอันนี้เขาให้ลุยอะไรเนี่ย Hunter Club ให้ถึงเลเวลสี่สิบ เอ่อเดี๋ยวลองรับดูก่อนนะครับ อ๋อกำจัด คือมันเหมือนกับว่าเป็น quest ป้ายอ่ะเออ quest ป้ายเอารับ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  เขาเขาให้รับรับ quest ป้ายจนกว่า Hunter Club จะถึงเลเอ่อสี่สิบนะครับ อ่ะแล้วเราก็ไป ทำ quest ป้ายนะฮะตีมอนนั่นแหละนี่มันจะมีสี่ด่านนะให้เราเลือกไปเลย quest ป้ายนะฮะ เอาละ ให้ทำอะไรโอ้ยมีมีมีของขายตรงนี้ด้วยที่เก็บของนะฮะ เดี๋ยวก่อนปิดไปได้ไหมเออเอาเฮ้ยมันปิดแล้วมันเล่นปิดหมดเลย เอ้ยเดี๋ยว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  ล่า อ๋อนี่นี่เราอยู่อันนี้นะฮะกำจัดเคโทเซเลสนี่นะอ่า แล้วน่าจะเป็น dungeon ส่วนตัวนะเนี่ยมีเราคนเดียวเอง ล่วงไปแป๊บเดียวล่วงฮะ ไปไหน ไปไหนนี่ปลาปลาค้อนใส่ไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไรอ่าโอ้โหสองพันแปด ผมโหดนะ อ่ะผ่านแล้วเหรออ๋อสองตัวเอง ไป ทำอะไร หันมานี่โอ้โหมันยังไม่ทันหันมามันตายซะละ โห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 เออ ฮิตเดียวกับล่วงนะ skill ที่สาม ตายซะ ตายซะโอ้โหโหดดีอะ mission clear แค่นี้เอง <laughs> แล้วมันให้ทำอะไรต่อทำไหว้วานอื่นๆต่ออ่ะ นี่อ๋อมันสามารถที่จะ warp ไป dungeon อื่นได้เลยนะครับ เออดีอ่ะ เนี่ยไม่ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะให้เสียเวลาก็คือแบบกดมาลุย dungeon ต่อได้เลยนะครับ เรียบร้อยมอนตรงนี้ค่อนข้างอ่อนนะฮะ เฮ้ยมีอะไรตายอยู่ตรงนี้ด้วยนะเก็บก่อนดิ อะไรอ่ะ เหมือนก็มีคนฆ่าไว้แล้วไม่ได้เก็บของอ่ะ อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าเป็น quest ให้เราเก็บของครับนี่มันขึ้นอยู่ให้เก็บซากมังกร เนี่ยสามอันล่าอะไรเนี่ย มันใช้คำว่าล่าเหรอเดี๋ยวก่อน เก็บเอาก็ได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้น เนี่ยเห็นไหม <laughs> อาจจะใช้คำผิดไปนิดนึงไม่ใช่การล่าครับ หันหน้าผิดไปนิดเดียว นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ แป๊บเดียวครบละอ่ะเหลืออันเดียว Walrus Carcass Beast ก็คือไอตัวนี้มันนอนตายอยู่นั่นแหละ เรียบร้อย ผ่านแล้ว <laughs> นี่คือ quest ป้ายนะ อ่ะทำตะทำอื่นๆต่อ อ๋อมันทำซ้ำได้ด้วยนะ เห็นเมื่อกี้มันเห็นแวบๆว่าสามารถทำได้สามสิบครั้งต่อวัน เห็นมันเขียนอยู่นะครับ กระโดดใหญ่เลย นี่ไม่โดนนะ แล้วก็อะไรเนี่ยห้าตัว มันอยู่กันเป็นฝูงไงเนี่ยมันก็เข้ามาเอง นี่ ร่วงหมดอะ ตอนนี้เราโหดครับ ห้าอันน่าจะเป็นเนี่ยนะที่มันขึ้นอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ จับสัตว์ยังไงวะ <laughs> อยากรู้อะ นี่คู่มือการล่าก็บอกว่ามอนตัวไหนดรอปอะไร เดี๋ยวก่อน อยากรู้ว่าจับสัตว์เลี้ยงยังไง โหนี่อยู่กันเป็นฝูงเลย นี่เนี่ย อะไรสามัคคีชุมนุมเหรอ นี่แน่นี่แน่ เก็บก่อน Piston Bay Ark มัน Ark มันนะ นี่นี่นี่ <laughs> Raptor เหรอเนี่ย ลอย เออเล่นง่ายดีเหมือนกันนะ มันเล่นง่ายหรือผมเก่งก็ไม่รู้นะ <laughs> อวย อวยตัวเองนิดนึง เก็บของ เดี๋ยวนะ มันยังขึ้นว่าให้ล่าพวก raptor อยู่เลย แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเก็บของอย่างเดียวละ มันมีตัวนอนตายอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นบอสนะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ มันเดินไปไหนแล้วไม่รู้ ผ่านแล้วนะ ไปทำไว้วันอื่นๆต่อ อันสุดท้ายแล้วครับ ใช้ความสามารถในการไล่ล่าของเจ้าเถิด มีค่าแต่ตัวนี้อย่างเดียวหกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสเหรอ ใช่ครับ ผมหวดเลย ผมเปรี้ยว มานี่ โดละสี่พัน หงายเงือบไปเด้ มาบวกเลยอ่ะ ผมไม่หลบแล้ว บวก ยกเว้นมันลงท่าใหญ่ค่อยกิ้งหลบ อะไร อะไร เรียบร้อย นี่อะไรเนี่ย ค่าคือพนักงานแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ อ๋อ ถ้าเก็บวัตถุดิบครบก็จะรับของได้ ไอ้คู่มือการล่าแหละ เออ ดีดีมันขึ้นอย่างนี้ก็ดี เดี๋ยวเจอบอสอีกเดี๋ยวหวดเลย นี่อะไรเนี่ย Active Mission อ๋อ อันนี้เหมือนกับว่าเป็น ประจำวันน่ะ เออ พอแบบเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะได้ ต้องตีต้องอ่านนะ มันมีบอกว่าให้ค่าตัวอะไรบ้างเป็น quest ประจำวัน อ่ะ ให้เอา อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน เอาเฮ้ย มันกิ้งไปไหนของมันนะ มึงจะกิ้งทำไม โอ้โห ถ้าเป็น hunter นี่ยิงสบายเลย กิ้งไปกิ้งมาอย่างงี้ มอนอยู่ไหนหมด มอนหายากครับ แบบนี้ หายากไม่พอ มันกิ้งไปกิ้งมาอีก เออ เจริญ นี่แน่ พวกพวกพวก นี่แน่ โห แม่งไม่ทัน มันกิ้ง กิ้งทำไม โอ้ย กินน้ำเหรอ ไม่ให้กิน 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 มันกิ้งอีก ไปเรียกอีกตัวหนึ่งมาเลยดีกว่า <laughs> เรียบร้อย ผ่านแล้ว เดี๋ยวหาบอสตีดีกว่า ได้ของ เดี๋ยวนะ ของเราก็จะเต็มเดี๋ยวอย่างเงี้ย ขอดูเด็ <laughs> แป๊บเดียวของก็เต็มแล้วอะ เดี๋ยวผมทิ้งสีหรือเอาไปเก็บกันดีกว่า ไอ้พวกนี้คือแบบ อ๋อ เราได้มาแต่เราไม่ยอมใส่ ดูสิ <laughs> เออว่ะได้ของมาแต่ไม่ยอมใส่ ก่อน เราใส่อันไหน อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ของทีหลังเนาะ อ่ะ ออกก่อน กลับไปส่ง quest ก่อนครับ แล้วเราทำครบแล้วสี่อัน แล้วก็ไปส่งที่บอร์ดปะเนี่ย เออ ใช่นะฮะ สำเร็จ โอ้ ได้ได้ได้ของเต็มเลย อ๋อ ผ่านครั้งหนึ่งปั๊บก็จะได้ Hunter Point สิบนะครับ ก็ได้ของเต็มเลย ก็รับได้เรื่อยๆนะ รับได้ สามสิบ ครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ โหดมาก อ่ะ อันนี้เราก็ Hunter Point ครบ สี่สิบ แล้ว ก็มาทำ quest ป้ายได้เรื่อยๆนะฮะ ได้รับฉายาอะไรมาด้วยนะเมื่อกี้ ก่อน เพิ่มคีสามเปอร์เซ็นต์ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็น costume ป่ะ ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ไม่ใช่ว่ะ เออ ใส่ใส่เถอะ นี่ อ๋อ ต้องดู stat stat นะครับ ผมใช้ของนี้มันบวก ไอ้นี่ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ได้กล่องมาด้วยนะ ก็ได้แร่มาด้วย อ่ะ มันเปิดไม่ได้ละ ผมว่าผมเอาของไปขายดีกว่า เดี๋ยวก่อน หาสัญลักษณ์ขายของก่อน อ๋อ นี่นี่นี่ ที่เก็บของอยู่นี่ เดี๋ยวเก็บ เก็บของก่อน เก็บสีไปแล้วกัน แล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยตอนนี้ สี นี่อะไรวะ <laughs> อาวุธเหรอ ดูแล้วแม่งก็งงๆ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ costume ไปด้วยเลย costume ที่ไม่ใช้แล้ว ใช่ป่าวะนี่ costume ป่าวะ ใช่ใช่ใช่ อ่า โอ้ได้กระเป๋ามาอีกอันหนึ่ง ใส่กระเป๋าลองได้ห้าอันนะ โหวัตถุดิบแม่งเต็มเลยวะเดี๋ยวต้องไปหาขายของก่อน นี่นี่นี่ขายที่นี่ก็ได้ เปิดการประมูลเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ประมูล อ๋อ วางวางร้านขายของประมูล อ๋อนี่ก็ประมูล เฮ้ย แล้วขายของที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเปิดแมปดูก่อน ต้องมาที่พวกนี้แน่เลย กดปั๊บมันวิ่งมาเลยนะฮะ นี่ขายที่ร้านขายขายนี่ก็ได้ ซื้อซื้อซื้อขายได้ไหม ได้นะ คลิกขวาขายเลยนะ ขายขายไป มันลกไม่ใช่หรอก <laughs> เฮ้ย กดผิดไปกี้ไปขายอะไรไป ซื้อคืนได้นะ Black Iron น่าจะไว้ครับของ น่าจะนะ ไป คุยกับกุชชี่ นี่เป็นคนที่ โด่งดังมากในโลกของเรานะ กุชชี่ <laughs> อยากจะจับมังกรตัวอื่นนะ แต่ว่ายังไม่ได้จับเลย มันยังไม่สอนผมก็ไม่เล่นอ่ะ เอ้ย ไม่ให้ผมก็ไม่ทำเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดได้อะไรมาเต็มเลยเนี่ย ใช้ได้ฉายานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่เป็น achievement เนาะ achievement achievement อ่า level up อีกแล้ว บวก strength ไหม พูดคุยกับ Director Angel กระตุกอีก เลือกรางวัล พูดคุยกับ Dragon Lance อะไรเนี่ย เอาเวลไม่เหมาะสมวาร์ปไม่ได้ เราจะวาร์ปไปไหนหรอ อืม เพิ่มคลิ เพิ่มคลิ ได้ของมาเพิ่มคลิ สายบูฮะ เราสายบู คุยอย่างเดียวนะ เนื้อเรื่องไม่รู้อ่ะ นี่มีอะไรเนี่ย ล่า Sea Demon ล่า Sea Demon หาของ ไป เลเวลสิบสาม เดี๋ยวนะ เราเลเวลสิบห้าแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะว่าเราใช้ไอ้นี่ไง ใช้ costume แล้วก็ใช้ เอ่อ อะไรนะ พวกของอ่ะ บวก เอ็กซ์ พี นี่คือบอสนี่เอง มันทำให้มันมันให้เราให้เราดูการโจมตีของมันนะ ดูเด็ก ผมลุยเลยกันไม่ดู มันอยู่ไหน นี่หนีเหรอหนีมาเหรอ หา Sea Demon นี่ไง เขาข้างหลังแม่งเลย ค้อนทอ ควง เอาดิ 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 เอาชบกิ้งหลบฟุบนี่อย่างเงี้ย ค้อนทอ นี่ ควงซะแบบ เอ้ย โดดหลบชุบ เรียบร้อย <laughs> ไม่เห็นเก่งเหมือนในในตัวอย่างเลย เปิด escape เลยนะฮะ ได้ละ ก็ให้ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรากลายเป็น อ๋อ เราขี่ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวนะ มันให้ทำอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ มันขึ้นข้างล่าง อ๋อ ให้ฆ่าพวกนี้เหรอ โอ้โห สะใจอ่ะ ควง โอ้โห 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 สะใจเลย อย่ามา โอ้โห อัดที่ห้าหมื่นอ่ะ อ่า มาเยอะๆ มาเยอะ มาเยอะๆแล้วควง อืม เจ๋งอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เก็บดิ เออ ผ่านยัง ไม่ยังไม่ผ่านเลย อ๋อ นี่ได้สัตว์เลี้ยงมา ได้ตัวเนี้ยมาแหละ คือเหมือนกับสู้ สู้ธรรมดานะ แล้วก็จะได้ ไม่ ไม่มีจับ ใช่ป่ะ ไม่รู้ดิ เรื่องของการจับ จับสัตว์ อันนี้อะไรอ่ะ อันสุดท้ายแล้วเนี่ย มันให้ทำอะไรวะ ผมล่ามอนอย่างเดียวอะ อี เอ็กซ์ พี ถ้าได้นี่เป็นอะไรที่ work มาก ควง อ้าว ชนะแล้ว ควง อย่างเงี้ย <laughs> คือมันให้สู้ไปเรื่อยๆเมื่อกี้แหละ เออ ก็หนุกดีนะ พูดคุยกับดากอนแลนซ์รายงานภารกิจเมื่อกี้ บาย โชว์ อี เอ็กซ์ พี อีกแล้ว อ้าว เวลอัพอีกแล้ว ผมว่าอีกไม่กี่คลิปอะผมเวลสามสิบแล้วล่ะ เออ <laughs> มันก็เวลง่ายดีเนาะ นี่เวลสิบห้าละ ดี เอส นี่คืออะไร เวลล่ามังกร สามารถฆ่ามังกรหรือได้แต้มตัวละครพิเศษอ๋อ อันนี้เขาพูดถึงอุปกรณ์ อืม อุปกรณ์ได้จากการผ่านการทดสอบและ mission ขับ แล้วก็ผลิตอุปกรณ์ อ่า มันจะบอกเรื่องการผลิตอุปกรณ์นะครับ พยายามเอาใช้มังกรที่แข็งแกร่งเพื่อรวบรวบรวมวัสดุขั้นสูง เหมือนฮามอนฮันนั่นแหละ อืม อ่า มันให้ craft แล้วนะครับ ดูดิ craft อะไร โอ้ craft พวกนี้ได้ Sea Demon นี่ของพอที่จะ craft แล้วนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันให้ craft แล้วเปล่า quest ไม่ได้ให้ craft นะครับ มันให้ไปคุยกับคนอื่นเลยไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อย craft ทีหลังน่าจะ craft ที่ที่อื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหา เอ็น พี ซี มั้ง อ่าเอาละผมจะบอกว่าเสียงส่วนนี้หายไปอันนี้เป็นการ <laughs> พูดครั้งที่สองของผมนะก็อาจจะไม่ตรงกับคลิปบ้างมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปประมาณ สามนาทีนาทีนะก็บอกกันไว้ก่อนนะฮะโอเคอันนี้ก็ถึงไหนแล้วเนี่ยเอ่อ จำไม่ได้ฮะก็จะเป็นตีมอนแถวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะมันจะให้ craft ของนะแต่ ผมเพิ่งรู้ว่า คือถึง craft ได้ก็ต้องกลับไปที่ craft ที่เมืองอ่ะเออมันไม่ได้แบบว่ากดแล้ว craft ตรงนี้ได้เลยคือจะ craft ของต้องกลับไปที่ เอ็น พี ซี คนนั้นอ่ะ นะวันนั้นเราก็จะมาลุยตรงนี้ก่อนนะฮะก็จะมีการฆ่ามอน นะ raptor นะอันนี้ raptor นะโคตรเท่เลยตัวสีแดงนะ แล้วเล่นพีทก็ดีอย่างหนึ่งนะอาณาเขตตีมันใช้ได้อ่ะคือแบบตีก็โดนหลายตัว <laughs> หวดแบบสะใจดูตีคีแบบปุงปังปุงปังคือของที่ผมใส่เนี่ยเน้นคีไง หลังๆมาผมดูออฟคีอย่างเดียวตีสะใจดีชอบ เห็นไหมตีแป๊บเดียวเองฆ่าไปสามตัวก็ผ่าน quest แล้ว <laughs> ไปส่ง quest ส่ง quest นี่ไอ้นี่ตัวสีดำไอ้ไอ้ไอ้สัตว์เลี้ยงเรามันมีพักพวกเลยนะโหตัวแบบแต่ละตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยมีทั้งวิสาดมีทั้ง <laughs> เยอะแยะหมดอันนี้เป็นของนะกดปั๊บเดี๋ยวมันจะพาไปเก็บเองนะนี่นะกดปั๊บมันก็พามาเก็บเลยก็จะมีให้เก็บสองอันอะแล้วก็จะเป็นค่ามอนอีก เอ่อสองสามชนิดนะครับ ไม่น่ายากเท่าไหร่ เอาวิ่งไปเด็วิ่งไป อ่านี่ มันก็จะเก็บของนะครับแค่นั้นแหละผ่านแล้ว ก็มีสองอันให้เก็บแต่ว่าเจอมอน quest ก็ตีก่อนครับ ตีโคตรสะใจเลยปุ้งปังปุ้งปังคลิอ้าวระบบป้องกันบอทมาแล้วครับก็อย่าลืมใส่ให้ถูกด้วยนะ ใส่ถูกก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบนาทีนะครับเออค่อนข้างค่อนข้างดีเลยแหละ ก็ไม่รู้จะบอทกันทำไมนะเกมเล่นง่ายๆขนาดนี้นะครับแล้วก็มันด้วยเพราะว่ามันต้องใช้ทักษะในการเล่นด้วยตัวเองนะครับ แต่ผมเบื่อไอ้ตัวนางจริงนางมันชอบเดินไปเดินมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไล่หวดกัน <laughs> ไม่โดนปาของไปไม่โดนนะขนาดค้อนสายฟ้าคอไม่โดนเลยจริงต้องไปยืนดักมันข้างหน้าแล้วตีอย่างเงี้ย <laughs> ที่เก็บไปไล่ตามแล้วตัวที่แม่งวิ่งหนีคือแบบนะไม่เป็นไรลองพยายามอีกทีเนี่ยต้องไปดักดักหน้าตีให้โดนอ้าวตีไม่โดน ขว้างค้อนใหม่ๆไม่โดนอีกต้องใช้ค้อนเลขห้าเออ เบอร์ห้าคือแบบฟันขว้างแบบเร็วดีขว้างป๊อปป๊อปแป๊บเดียวเสร็จ อ่ะก็เหลืออีกสามตัวนะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรน่าจะ สัตว์เลื้อยคลานนะอะไรเนี่ย crocodile lizard นะครับ ลองมาดูอ๋อก็คือตัวเดิมนั่นแหละตัวที่มันให้ค่าเมื่อกี้สามตัว มันกินอะไรอยู่ด้วยอ๋อมันกินตัวหน้าอยู่ด้วยเหรอ <laughs> แย่แย่แย่ โชโอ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 ้ยมีตัวมาเสริมไม่เป็นไรมาเสริมมาเสริมมาตีตีมันมันมันเรียกพวกอันนี้ท่าเนี่ย ท่าเนี่ยลองลองเงี้ยน่าจะเรียกพวกมั้ง มาเหอะอุ้ยได้ไข่มาครับ ก็จะได้มาขี่เออคือ คือเกมนี้ไม่มีจับแหละก็คือตีมอนตัวนั้นไปเรื่อยๆถ้าอยากได้อะมันจะได้ไข่มาก็เอามาขี่นะครับลองมาขี่เลยดีกว่าดูว่าตัวไหนจะเท่กว่ากัน เอ่อ อันนี้คือมังกรที่เราได้มาเมื่อกี้นะที่ที่ไปสู้กับไอ ที่ใช้หอยสู้อ่ะอันนี้นี่ raptor ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ raptor อ่ะแม่งกระโดดด้วย <laughs> raptor กระโดดนะรอ raptor กระโดดเหรอเออเออเปลี่ยนไปใช้มังกรเหมือนเดิมกันแล้วกัน <laughs> เออฮาดีฮาดี อ่าก็ไปไหนต่อเนี่ยก็ไปกด quest ต่อนะครับ นี่ก็อ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะฮะ ก็อีกสักพักหนึ่งเราคงจะจบคลิปนี้ นะก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารใหม่มีแค่ quest ป้ายนะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามาในในคลิปนี้นะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรา เคลียร์ quest แถวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะนี่ให้มันให้ล่า otter อีกแล้วนะ ยังไงผมว่าสายโหดอัพ strength รัวเลย ใครอัพยังไงผมไม่รู้ อัพแต่ strength นะฮะ ยังได้ของเขิงมาเต็มเลยเนี่ย คือระบบยังเปิดไม่ครบเลย เอ้ยนี่อะไร อ๋อได้ skill ใหม่มาอีกอะเบอร์ห้านะฮะ สร้าง physical damage แสดงว่ามันมีถึงกดเลขแปดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองเอ้ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออ อัพ skill ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็คงมีสอนแหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออให้ค่า otter นะ เดี๋ยวลองค่าที่ห้าครับ เมื่อกี้นะฮะปลาหอก เอ้ยไม่ใช่ปลาหอกปลาไอ้นี่นะฮะ ปลาค้อนนะครับ ก็คือมันจะเร็วกว่าเบอร์สอง เนี่ย มันจะปาไปปากลับ ไอ้เบอร์สองคือมันจะปล่อยเป็นคลื่น โอ้ยขออภัยอะ ไอ้เบอร์สองมันจะปล่อยเป็นคลื่นออกไปไม่ได้ปาแล้วคลื่นมันไม่ได้เร็วคลื่นมันช้านะครับ เนี่ย เห็นไหมคลื่นมันค่อนข้างช้า แล้วก็ตีโดนยากนะ แต่ถ้าเบอร์ห้าเนี่ยห้านี่คือปาไปแล้วปากลับเร็วนะฮะ เมื่อกี้ผมปาใครไปวะ <laughs> นี่ไง อ้าวเฮ้ยมันให้ฆ่าแค่นี้ผมฆ่าซะเยอะเลยปาปาปา ฆ่าซะเยอะเลย <laughs> โอ้ย อ๋อนี่ให้เก็บของเก็บเก็บเก็บ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นอะไรแวบๆไหมครับ อยู่ดีๆไอสัตว์เลี้ยงผมแม่งลอยมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ครบยังอ่าครบแล้ว ไปไปคุยกับไพลอตโอเมก้า เออ นี่ได้หีบมาเปิดเลยรองเท้าโหแม่งรองเท้าแม่งความสามารถเหมือนกันเด้ อ่าแล้วก็คุยกับลูลูรายงานภารกิจ ไม่ให้คุยทำไมสองครั้งอะ แล้วก็เอาเนื้อ วางอาหารของบิ๊กฮอนมันคงเดี๋ยวมันคงไอ้นี่ เหมือนกับวางอาหารล่อเออเหมือนในมอนฮันเลยเนี่ย นี่ไงมาแล้วจริงด้วย อ๋อ แล้วไงอ่ะ อ๋อจบแล้วเหรอ ไม่ต้องฆ่าก็ได้นะเนี่ย มันแค่มาเฉยนี่ แค่วางก็ชนะแล้ววิ่งหนีกลับมาได้เลย อ่ายังล่าอยู่เดี๋ยวถ้าหมดแผนที่นี้เมื่อไหร่อ่ะก็เดี๋ยวจะหมดคลิปนี้แล้วกัน <laughs> แผนที่นี้ก็อยู่มาได้นานแล้วเหมือนกัน ฆ่าตัวอะไรอีกอ๋อ อันนี้หัว สะใจเวลาตีขี้อ่ะแบบอย่างแรงเลย ขอให้ปลาหอก ปลาไม่ปลาหอกปลาโล่โอ้แม่งตายเลยมันยังไม่ทันไปชิดเลย <laughs> ตายตาย ไหนอีก อยู่ไหนอีก ก็หาบีด เฟรกเมนต์ นี่มันตัวตุ่นนะ เมื่ออ๋อเมื่อกี้ที่เราฆ่าคือบอสตัวตุ่น แต่ไม่ใช่แผนที่นี้นะ ปลาคอนเอาฮิวกดฮิวปลาคอน จริงฮิวเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่อื่นดีกว่า เบอร์ห้าเดี๋ยวฮิวอ่ะ ย้าย เพราะว่าไม่ค่อยได้กดเลยผมถึกครับ <laughs> เลือดไม่ค่อยลดครับ <laughs> อีกหน่อยไม่แน่นะฮิวกระจุยกระจายหมดไอ้ฮิวไม่รู้ฮิวให้คนอื่นได้ไหม ฮิวให้ตัวเองอย่างเดียวแน่เลยเพราะมันสายบู เดี๋ยวนะได้ achievement อีกแล้วนะ อืมก็ดีก็ดีผ่านผ่านกระจุยกระจายไปหมดแน่ สังเกตผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ตัดฉากแล้วผมอยากจะอรรถรสในการเล่นไง <laughs> นี่อะไรเนี่ยภารกิจรายวันผ่านแล้วเหรอ ผ่านไปอันเดียว อ๋อรับได้เลยนะนี่ ล็อกอินประจำวันนะรับของ ยังไงต่อคุยกับบาร์ อ่ากลับเมืองแล้วนะฮะก็ สำหรับคลิปที่สามคลิปนี้ก็ ผมขอ เอ่อสรุปแล้วก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเอ่อยี่สิบห้านาทีแล้วล่ะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเลเวล สิบสี่ถึงสิบหก อ่าก็ช่วงจะแคบลงนะครับว่าช่วงคลิปที่แล้วนี่ ห้าถึงสิบสี่ เลยเพราะเวลขึ้นง่ายช่วง สิบสี่ถึงเลเวล สิบหก เนี่ยก็มี quest ให้ทำนะครับที่สำคัญสำคัญหลักๆเลยของคลิปนี้ก็คือเรื่องของการ ทำ quest ป้ายและการฆ่าบอสเพื่อหาวัตถุดิบมา craft ของนะครับสอง สองอันที่เด่นๆในคลิปนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะก็โปรดติดตามชมกันแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์เพจแฟนเพจด้วยนะครับ No Name Gaming ที วี ผมลืมไปเลยลืมประชาสัมพันธ์นะฮะ ข่าวสารเกมทุกอย่างที่ผม cast นะฮะหรือว่าข่าวสารจากในวงการเกมเนี่ยผมก็จะพยายามไปทยอยไปโพสต์ไว้ที่นั่นนะครับก็นอกจากที่จะเห็นคลิปวิดีโออย่างเดียวเนี่ยเราจะได้พูดคุยกันอย่างอื่นด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้นาย Shorty ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ